เปิดรายชื่อ สาม ประเทศ หลุดพ้นสถานะประเทศพัฒนาน้อยที่สุด สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ รับรองให้บังกลาเทศ ลาว และเนปาล หลุดพ้นจากสถานะกลุ่มประเทศพัฒนาน้อยที่สุด กำหนดสถานะกลุ่มประเทศพัฒนาน้อยที่สุด ได้แก่ รายได้ต่อหัว ทรัพยากรมนุษย์ และความเปราะบางทางเศรษฐกิจ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ รับรองให้บังกลาเทศ ลาว และเนปาล หลุดพ้นจากสถานะกลุ่มประเทศพัฒนาน้อยที่สุด หรือ แอล ดี ซี สมัชชาใหญ่มีมติมอบระยะเวลาเตรียมการ ห้า ปี สำหรับการหลุดพ้นจากสถานะดังกล่าว ให้ทั้ง สาม ประเทศข้างต้น ซึ่งมากกว่าระยะเวลามาตรฐานที่กำหนดไว้ สาม ปี เนื่องจากทั้ง สาม ประเทศจะต้องเตรียมการควบคู่กับการวางแผนฟื้นตัวหลังยุคการระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงดำเนินนโยบายและยุทธศาสตร์เพื่อแก้ไขความเสียหายทางเศรษฐกิจและสังคมที่เกิดจากโรคระบาด มติข้างต้นไม่ได้ตีตกการขยายระยะเวลาเตรียมการ ซึ่งอยู่ระหว่างพิจารณาผลการตัดสินในการทบทวนทุก สาม ปี โดยคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ผู้มีหน้าที่ทบทวนรายชื่อกลุ่มประเทศพัฒนาน้อยที่สุดทุก สาม ปี บังกลาเทศ ลาว และเนปาล ถูกเชิญให้เตรียมยุทธศาสตร์ระดับชาติ เพื่อการเปลี่ยนผ่านอย่างราบรื่น ระหว่างระยะเวลา ห้า ปี โดยมีการสนับสนุนจากระบบของสหประชาชาติ และความร่วมมือกับหุ้นส่วนด้านการพัฒนา และการค้าระดับทวิภาคี ภูมิภาค และพหุภาคี ขณะเดียวกันการหลุดพ้นจากสถานะกลุ่มประเทศพัฒนาน้อยที่สุด ไม่ควรทำให้แผนการและโครงการด้านการพัฒนาของทั้ง สาม ประเทศหยุดชะงักหรือถอยหลัง อันหนึ่งคณะกรรมการใช้หลักเกณฑ์ สาม ประการ เพื่อกำหนดสถานะกลุ่มประเทศพัฒนาน้อยที่สุด ได้แก่ รายได้ต่อหัว ทรัพยากรมนุษย์ และความเปราะบางทางเศรษฐกิจ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ